การดำเนินธุรกิจครับทุกคนย่อมเจออุปสรรคและปัญหาครับแต่ว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรครับวันนี้ Key to Success นั้นจะพาท่านไปรู้จักกับเรื่องของการตอบปัญหาเรื่องธุรกิจที่คาใจอยู่ครับซึ่งเรารับเกียรติจากรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Giffarine Skyline Unity จำกัดจะมาแนะนำทุกท่านครับนั่นคือ อาจารย์สุรศักดิ์ ศิวะนาวินจะมาคลายให้ท่านนั้นเข้าใจในเรื่องของปัญหาแล้วสามารถตอบปัญหาที่คาใจของท่านอยู่ได้ครับ
เหมือนเดิมจำเมื่อเดือนที่แล้วได้ไหม เดือนที่แล้วเราอยู่ในหัวข้อในที่ชื่อว่า นะครับ กุญแจแห่งความสำเร็จ แล้วการจะสำเร็จได้เนี่ยพอเราไปทำงานปั๊บเนี่ยภาคสนามเนี่ยมันย่อมเจอปัญหาใช่ไหม นะครับแล้วก็บางทีพวกเรา ก็อุตส่าห์เอาไปถาม upline พอหลังจากถามปั๊บ upline อธิบายเป็นช็อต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 เสร็จเราโง่เท่าเดิม <laughs> ไม่ได้รู้อะไรมากขึ้นเลย ก็ยังดีบางคนสับสนมากกว่านั้นอีกจริงไหม เคยเป็นไหม แล้ว upline คนนั้นคือใครคือพวกเราเองนั่นแหละ นะเอ้าเพราะฉะนั้นประเด็นวันนี้ผมก็คิดว่าหลายหลายคนก็เรียกร้องบอกว่าไอการตอบคำถามแบบนี้ มันดี มันทำให้พวกเราเข้าใจงานในภาคสนาม ใครมีคำถามไม่ล่าไม่มีก็จะได้ปิดการสัมมนา เชิญครับใครเจอคำปัญหาอะไรในภาคสนามในการทำงานบ้าง ภาคทฤษฎีเนี่ยจะสังเกตว่าเราเรียนกันมาทั้งเดือนใช่ไหม ที่ศูนย์ก็เรียนที่นี่ก็เรียนทีนี้ปัญหาในภาคสนามมันคืออะไร นะครับ ระหว่างที่ยังนึกอะไรไม่ออกเนี่ยผมก็คราวที่แล้วผมได้อธิบายคำว่ากุญแจแห่งความสำเร็จไป หลายคนมักจะตีความคำว่ากุญแจแห่งความสำเร็จหมายถึงกุญแจดอกเดียวเนี่ยไขที่ไหนก็ได้แล้วสำเร็จ ซึ่งผมไม่อยากตีความอย่างนั้น เพราะว่าในความเป็นจริงหรือชีวิตในความเป็นจริงเนี่ยกุญแจดอกเดียวกันไปไขที่อื่นได้ไหม ไม่ได้กุญแจดอกไหนก็ไขให้กับคนคนนั้นคุณไขให้กับแม่ตัวนั้นใช่ไหมใช่ ดังนั้นเขาบอกว่ากุญแจแห่งความสำเร็จพวกเราเองจะต้องเป็นคนแต่งแต้มตะไบ หยัก หรือตะไบเงี้ยงของตัวลูกกุญแจให้เป็นกุญแจของตัวเราเอง มันคือแนวความคิดหรือแนวทางในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งพวกเราเองจะต้องค้นพบ ค้นให้ได้ว่าอะไรคือช่องทางของเรา อยากจะบอกว่าไอ้การเราเห็นใครสักคนหนึ่งเขาสำเร็จมากๆแล้วเราคิดว่านั่นคือใช่ช่องทางแล้วเราก็ไปหยิบกุญแจดอกนั้นมาเลย แล้วพยายามจะมาไข แน่นอนเสียบได้แต่ไขไม่ออก แล้วพอทำไปมันก็จะติดติดเพราะอะไรเราดูตัวอย่าง เคยมีนักร้องหลายหลายท่านพยายามเติบโตด้วยการเลียนแบบเสียง มีไหม ใครจะไหมมีใครบ้างท่านนึกถึงใครบ้าง ถามว่าไปเลียนแบบเสียงเบิร์ดแทบตายตกลงเขาจำเราได้ไหม มีคนเลียนแบบแอดคาราบาว ใช่ไหม ก็จำไม่ได้ในอดีตถ้าเป็นรุ่นพวกรุ่นมันผมก็โตไม่ทันนะ เอารุ่นพวกเราก็แล้วรู้จักดาวใจไพจิตรไหม ผมโตไม่ทันผมเด็กรุ่นใหม่ ดาวใจไพจิตรเนี่ยเคยเลียนแบบเสียงเลียนเสียงของใครเรานึกออกไหม ของใครครับ ไม่ใช่รวงทองรวงทองรวงทองร้องเพลงประเภทไหน เพลงอะไรบ้าง ฮะ เพลงเศร้าๆทุยอะไรนะทุยอะไรวะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มันร้องไงผมจำไม่ได้นะ ไอ้ทุย ไอ้ทุย ไอ้ทุยใช่ไหมก็ในที่สุดแล้วพอมาได้เสียงของตนเองก็ประสบความสำเร็จ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ นี่ก็เป็นอันเดียวกันที่อยากจะบอกว่ามันคือกุญแจเราต้องสร้างกุญแจของตัวเราเองขึ้นมา เข้าใจไหมครับ เหมือนกับแนวความคิดอันหนึ่งตอนผมทำงานตอนยังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ย ผมก็เป็นคนที่ทะเยอทะยาน นะ ความที่เกิดมาในราชนิกูลอันสูงศักดิ์ ละเหตุไปอยู่วัดนี่ไปไกลเลยนะครั้นพอมาทำงานปั๊บเนี่ยผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะใฝ่สูงอะ คือไปแล้วทำงานที่ไหนชอบเป็นที่หนึ่งอะ ทำงานเป็นที่หนึ่งพอเป็นที่หนึ่งเสร็จเราเป็นพนักงานใหม่ๆจะเป็นที่หนึ่งได้ยังไงอะผมก็มักจะใช้เวลาประมาณสัปดาห์แรก ไปนั่งมองเก้าอี้ของเจ้านายผมไม่ใช่เจ้าของนะคำว่าเจ้านายคือลูกพี่เราขั้นต่อไปนึกออกไหม ผมก็ไปนั่งมองมองมอง มองอย่างดื่มด่ำหลังจากผ่านไปได้7 วันพอจะจดจำเก้าอี้ตัวนั้นได้ปั๊บผมจะตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่า อีก2 ปี ฉันจะนั่งตรงนั้นให้ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วนับจากที่ตัวเองตั้งปณิธานไว้เรียบร้อยแล้วรุ่งขึ้นไปทำงานผมจะเอาเลื่อยเอาสิ่วเอาค้อนเอาสกัด เอาไปทุกวัน เอาไปทำไม ก็เป็นซะอย่างนี้ไอ้นิสัย บอกให้ positive thinking ไม่ใช่ไปเลื่อย แต่ไปสร้างเก้าอี้ตัวใหม่ ไปสร้าง เก้าอี้ตัวใหม่โดยมีตัวเดิมเป็นต้นแบบแต่ตรงนี้ฟังให้ดีนะ ทำไมผมต้องไปดูอย่างดื่มด่ำแล้วไปสร้างเก้าอี้ตัวใหม่โดยมีตัวเดิมเป็นต้นแบบ เพราะตอนนั้นผมเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ความเป็นหัวหน้างานความเป็นนายคนเนี่ย ในแต่ละบริษัทเนี่ยมันไม่เหมือนกัน จริงไหม มันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของบริษัทนั้นๆหากบริษัทนี้มีวัฒนธรรมแบบนี้คนคนนี้ก็เลยทำแบบนี้จึงได้เป็นหัวหน้าแต่สไตล์แบบนี้ไปอยู่อีกที่หนึ่งอาจไม่ได้เป็นหัวหน้า ใช่ไหมครับ และด้วยแนวความคิด Key Success แบบนี้ของผมเนี่ยผมจึงไม่ยึดรูปแบบหนึ่งรูปแบบใด แต่ผมจะยึดรูปแบบให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมกับงานที่ผมทำแล้วสร้างดอกกุญแจดอกนั้นขึ้นมาเพื่อจะไขไปสู่ความสำเร็จ พวกเราเองก็เช่นกัน เราต้องสร้างกุญแจดอกนั้นมันขึ้นมา คนแต่ละคนเราไม่เหมือนกันนี่จริงไม่จริง ทำได้ไม่เหมือนกันคนเราไม่เท่ากันยาวก็ไม่เท่ากันสั้นก็ไม่เท่ากัน จริงไหมครับอย่างหุ่นมาตรฐานชายไทยอย่างผมนะหลาย หัวเราะเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเราะนะ ใครจะมาเลียนแบบก็ไม่ได้ เข้าใจไหมครับนะ อยู่ Giffarine มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองเป็นโครงการที่ผมแตะต้องเขาไม่ได้ bye bye แคลอรี่ ไม่เคยแตะตั้งเขาได้เลยนะครับ เคลียร์ไหมเห็นภาพนี้ไหมนี่คือที่มาของคำว่า Key to Success ที่เกี่ยวกับห้องที่ว่ากุญแจแห่งความสำเร็จ อ้าวต่อไปนี้ก็มีคำถามไหมเชิญครับ ไม่มีเลยเหรอ ยอดตกขนาดนี้ไม่มีเลยเหรอ ฮะหรือยอดขึ้น จุดธูปสาบานไหม พวกยอดขึ้นจุดธูปสาบานไหม นะใครยอดขึ้นในรอบขายที่ผ่านมายกมือครับ ขึ้นสลึงหนึ่งใช่ไหม ใครยอดเสมอตัว ใครยอดต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมา ไม่ยก ไม่ยก อ่ะเอา อีก2 วันยังลุ้นอีกเหรอ นะ ปกติแล้วตอนเป็นหัวหน้าทีมขายเนี่ย เวลาผมบริหารงานทีมงานขายกับการตลาดเนี่ย ผมมักจะดูความสามารถของคนด้วยความสม่ำเสมอ ยอดที่มาเนี่ยสม่ำเสมอจึงเรียกว่ามีฝีมือ ผมไม่ชอบมองคนหนึ่งที่พุ่งปรูดไป 1,000 นะแล้วครอง 1,000 อยู่2 วันแล้วตกมาเหลือ200เข้าใจไหมครับ ปรากฏว่าไอ้นี่ขึ้นปื๊ด 1,000 โอ้โหเก่งค่าเฉลี่ยเขาได้กันแค่600แต่หมอนี่ขึ้น 1,000 มองว่าเก่งแต่อีวันที่มันตก200มันตก8 วัน ปรากฏว่าค่าเฉลี่ยของอีตาคนนี้เฉลี่ยแล้วทำยอดขายต่อวันได้350ในขณะที่มีอยู่คนหนึ่งทำได้600 600 600 620 508เฉลี่ยแล้วเป็นไงครับ600การทำธุรกิจนะหัวใจสำคัญอยู่ที่ความสม่ำเสมอนะ เข้าใจไหมครับความสม่ำเสมอ เก่งขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าทำไม่สม่ำเสมอเนี่ยค่าของงานน่ะผลของงานออกมาเนี่ยมันไม่มีทางได้เท่าหรอก และสังเกตอย่างว่าคนที่ทำงานสม่ำเสมอจะไม่เหนื่อยปิดยอดรอบสอง จริงไหม ไอ้ที่ปิดยอดรอบสองกันน่ะเป็นเพราะอะไรครับ เช้าขึ้นก็เถิดเทิงนะ ต้นเดือนก็เถิดเทิงกลางเดือนก็กลางกลางแล้วพอปลายปลายจะปิดยอดก็เริ่มเครียดโอ้จะได้ไหมเนี่ยอยู่นี้โอ้จะทำยังไงเนี่ยแต้มจะได้ไหมอะไรไหมนะก็เริ่มเครียดเครียดในที่สุดพอปิดเวลาตูมปั๊บวันที่5วันที่6ปุ้ง ไม่ไปละเดือนหน้าเอาใหม่ Giffarine 16 ปีมาเอาใหม่มา15 ปี อย่างนี้เป็นต้นนี่คือปัญหาจริงๆของการทำงานของเราใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ตกลงจะมีใครถามไหม เชิญครับอ่ะใครยกมือถาม เชิญครับ อ่ะเชิญครับไม่ตะโกนข้างหน้าข้างหน้า ไม่ตะโกนถาม เชิญครับคนอื่นเตรียมคำถามต่อเลยนะเชิญครับ เดี๋ยวไมค์ไม่ได้เปิด ก่อนจะถามเปิดไมค์ก่อน เชิญครับ
จะถามอาจารย์ว่ามีปัญหาคือว่าลูกค้าเนี่ยเราแนะนำสินค้าให้เขาไปแล้วเนี่ยเวลาเขากินไปปุ๊บนะกินไปพักหนึ่งแล้วเขาหยุดกินเนี่ยทำยังไงจะให้เขากินได้ต่อเนื่อง
โอเคก็คืนไมค์ก่อน กินอะไรก่อนถาม อาหารเสริม อายุเท่าไหร่ครับคนคนนั้น นิสัยคนไทยวิเคราะห์ก่อนนะ นิสัยคนไทยชอบเห็นผลทันตา จริงไม่จริง บังเอิญเราต้องเข้าใจว่าพฤติกรรมอาหารเสริมใดๆก็แล้วแต่ มันไม่ใช่สามารถที่จะเห็นผลทันตา เข้าใจปรัชญาข้อนี้ก่อนนะ และนี่เป็นที่มาของหมอที่รักษาปุ๊บหายปั๊บอุ้ยหมอเก่ง แต่ปรากฏว่า เราตาย เพราะอะไรครับ หมอที่ถูกต้องเนี่ยโดยอาการแล้วเนี่ย ควรจะให้ยาค่อยๆให้ก่อนจริงไหม ไม่ใช่ไปให้ยาแรงเลยจริงไหม การให้ยาแรงๆทำให้เราทำไมครับ ดื้อยาได้ไหมอีกหน่อยรักษาไม่หายได้ไหมเพราะบางคนให้ยาขนาดนี้อ่อนๆเนี่ย แล้วหมอก็มักจะพูดคำว่า7 วันมาหาหมอใหม่นะมาดู ใครที่ยอมรับการรักษาแบบนี้นะก็จะคนนั้นจะไม่ดื้อยาก็จะไม่เป็นอันตราย ยาบางตัวแรงๆมันก็ตกค้างในร่างกาย ซึ่งคนไทยไม่ค่อยชอบไปหาหมอบางคนเนี่ยไปจากจังหวัดเนี่ยหมอรู้นิสัยชาวบ้านก็เลยเป็นไงครับ จัดหนักจัดหนักจัดหนักปั๊บให้ยามา7 วันกิน2 วันหายแล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหม กิน2 วันหายพอ4 วันหายจากโลก หายไปจากโลกเลยเงี้ยเผา นี่คือธรรมชาติของคนไทยวิเคราะห์ข้อที่2เห็นหรือยัง เอาละเมื่อเห็นโจทย์2ข้อนี้ เราก็ต้องมาดูแล้วครับว่า คนคนนั้นเคยกินอาหารเสริมมาก่อนไหม ไม่เคย ก่อนจะเอาอาหารเสริมตัวนี้ให้เขาเนี่ยเขาเข้าใจไหม มากน้อยแค่ไหนว่าไอ้กินตัวเนี้ย มันจะไม่เห็นผลอะไรเลยนะ จนกว่าวันนั้นจะมาถึง อาหารเสริมเรามันจะมี2รูปแบบ กินอะบาโลนคอลลาเจน สาวๆหน่อยนะ15วันก็รู้เรื่องจริงไม่จริง อย่างพวกเรารุ่นเราก็15เดือน หรือเปล่า ไว้ นานไปนะนานไปนะนานไปนานไป คือแต่ละคนก็ไม่เท่ากันบางตัวกินเคอร์คูมาได้สักประมาณเดือนนึงก็รู้สึกแล้วเห็นแล้วแต่บางตัวเนี่ยบอกไม่ได้เลยยกตัวอย่าง น้ำมันปลาผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหม เคยเล่าเรื่องน้ำมันปลาที่ผมทานให้ฟังใช่ไหมครับ ผมทานน้ำมันปลามาตลอดโดยไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรดีขึ้นกับตัวผมเองเลย จนกระทั่งผมยอมรับว่ามันดีตอนไหนรู้ไหมเพราะผมไปอ่านหนังสือเจอว่าในร่างกายมันจะมีเขาเรียกอะไรโปรตีนที่ดีเราเรียกว่า HDL ใช่ไหม LDL มันไม่ดี HDL มันดีถ้ามีแล้วมันจะทำให้หัวใจแข็งแรงอะไรทำนองเนี้ยผมอ่านนะ ก่อนหน้าที่ผมจะทานน้ำมันปลา ไปเจาะเลือดไอตัว HDL เนี่ยเขาบอกมันควรจะมากกว่า40เท่าไหร่ผมสมมติ45ผมก็จะมีอยู่ประมาณ42 43ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียง แต่หลังจากทานน้ำมันปลามาแล้วมันขึ้นมาเป็น50กว่า ผมเห็นผลเพราะว่าเราศึกษาเรื่องนี้ผมมีความรู้เรื่องนี้จากการอ่าน พอกินปั๊บ เราเห็นผลตรงนี้มันดีปั๊บแต่ผลทางอาการมีอย่างไม่มีแต่การได้เห็นตัวเลขว่ามันดีขึ้นทำให้ผมไหมครับ ก็มีความมานะที่ว่ากินต่อเพราะรู้สึกว่ามันดี นั่นแปลว่าอะไรวิเคราะห์สถานการณ์ที่คุณถามว่าทำไมเขากินพักหนึ่งแล้วเขาไม่กินต่อ เพราะเขาไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติม ประกอบกับคุณก็ไม่ได้ไปบอกอะไรเขาเลยไหนๆกูก็ได้มาแล้วเนาะไม่ได้ไปติดตามเลย นะก็ปล่อยให้มันกินตามยถากรรม ผมกินสักพักปุ๊บเฉยๆอีกปุ๊บเฉยๆอีกวันหนึ่งขาดไปไม่เป็นไรอีกวันกินเฉยๆกินทำไมวะ เข้าใจตรงนี้ไหม แต่ถ้าเรามีการ อธิบายตอนแรก เขาก็ซื้อเพราะอะไรเพราะเมา เมา เมาเข้าใจไหมไม่ใช่เมาเหล้า เมาคำพูด มันพูดอะไรของมันวะ อะไรดีๆไปหมดเลยซื้อมันเถอะมันจะได้ไปซะ <laughs> ไปซะ ก็ซื้อมา ครั้นซื้อมาใหม่ๆก็เสียดายตังค์ ก็กินเดิมที่กินเพราะเสียดายตังค์ กินไปไม่เห็นอะไรก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นภาระ ทำไมต้องกินวะ สมมติกินตอนเช้ากับตอนเย็นไอ้เช้าอาจจะไม่ลืมเย็นหัวถึงหมอนโอ๊ยยังไม่ได้กินน้ำอาหารเสริมจะลุกไหมกินทำไมลุกทำไมต้องนอนต่อนึกออกไหม ช่วงนี้เองเพราะฉะนั้นทางแก้ปัญหาต้องวิเคราะห์เหตุที่เกิดขึ้นอันนี้ให้ชัดเจน ดังนั้นเมื่อเอาอาหารเสริมไปนำเสนอให้กับใครพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริมต้องอธิบายให้ชัดเจนเช่น อาหารเสริมไม่ใช่ยา แต่มันเป็นตัวป้องกัน และพวกเราต้องรู้อยู่อย่างว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับร่างกายของเราเนี่ย ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการป้องกันเนี่ยมันถูกกว่าการรักษา ในขณะเดียวกันเนี่ย ร่างกายเมื่อเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองแล้วเนี่ย บางทีมันหายกลับมาอยู่สภาพเดิมไม่ได้ 100% ใช่ไม่ใช่ เมื่อหายไม่ได้ 100% ป้องกันไว้ไม่ดีกว่าเหรอที่จะไม่ให้เกิด ถ้าเขาเข้าใจในสิ่งนี้ แล้วก็รู้แนวทางว่าเขาควรจะมีการตรวจสอบให้เห็นผลได้ว่ามันช่วยอะไรนะ เหมือนกับเราให้ใครกินอะบาโลนเราถ่ายรูปเขาไว้ก่อนล่วงหน้าเห็นไหม นะไหมแล้วพอผ่านไปสัก2 เดือนเราเอารูปที่เราแอบถ่ายเขาไว้แล้วก็ไปให้เขาดูนี่เคยสังเกตตัวเองไหม เคยสังเกตตัวเองไหมดูรูปเธอสมัยก่อนเธอ เห็นหน้าแล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่เห็นไหม นึกออกไหมเธอรู้ไหมเมื่อวันที่เจอท่านเจอเธอครั้งแรกเนี่ยท่านอุทานในใจว่านี่หรือคน อะไรทำนองนี้เป็นต้น พอเป็นรูปทำนองแต่เขาก็เห็นเว้ยโอกาสที่จะทานมากขึ้นมีไหม กระบวนการอธิบายและติดตามอย่างต่อเนื่อง คือแนวทางแก้ปัญหาทำให้เขาทานต่อ บางทีก็ยังเมาอยู่เหมือนกันพอมาพูดเสร็จ ก็ยังไม่รู้เรื่องยังไม่ค่อยเคลียร์แต่มันเป็นแรงบันดาลใจให้กินต่อว่ากินกินมันเถอะกินกินมันเถอะ อะไรทำนองนี้ เคลียร์ไหม ตกลงเข้าใจไหมที่พูดแบบนี้ เข้าใจไหมครับเห็นไหมว่าเราต้องวิเคราะห์ถึงต้นเหตุรู้ธรรมชาติของคนไทยนิสัยสอดอเป็นอย่างนี้ นะชอบเปิดปุ๊บติดปั๊บ ใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นอาหารเสริมทุกตัว ไม่ว่านำเสนอให้กับใครถ้าเป็นคนใหม่ให้ประเมินการศึกษาเขาวิเคราะห์เขาว่าเขาซื้อเราเพราะอะไร ซื้อเพราะตระหนักในตัวมันว่าไม่กินไม่ได้ อาการแบบนี้มักจะเกิดจากคนที่ซื้อไปทานเป็นครั้งแรกของชีวิต นั่นแปลว่าผู้มุ่งหวังหรือลูกค้ารายนั้นเป็นลูกค้า รายแรก ที่ซื้อไปทาน แต่จะมีลูกค้าบางราย เขาไม่ได้ซื้อเราเป็นรายแรก เขาทานของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่เขาเปลี่ยนมาเป็นของ Giffarine กรณีของลูกค้ากลุ่มนี้เขาจะเลิกไหม หยุดทานไหม ไม่หยุด ดังนั้นเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าลูกค้ารายไหนมีโอกาสหยุดทานรายไหนไม่มีโอกาสหยุดทาน เห็นภาพไหม นี่ไงเขาถึงบอกว่า เวลาจะนำเสนอผลิตภัณฑ์อย่าสักแต่ว่าพูดแล้วเขาซื้อแล้วจบแล้วจบกัน เพราะว่าการทำงานของพวกเราเนี่ย คุณภาพหรือประสิทธิภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การซื้อครั้งแรก แต่มันอยู่ที่การซื้อซ้ำ อันเข้ามาสู่ปรัชญาที่บอกว่าใช้ดีแล้วบอกต่อ บอกใครเหรอก็บอกตัวเองในคนแรก ท่านตัวเองยังไม่ยอมบอกให้ซีทานต่อแล้วนับประสาอะไรจะไปบอกคนอื่นได้ จริงไม่จริง เคลียร์ไหม นี่คือคำตอบ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาติดตามชมกันต่อครับว่าจะมีวิธีการตอบปัญหาที่คาใจอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจครับพลาดไม่ได้ครับ